สังเคราะห์แสงหนึ่งเป๊กใหญ่ ให้ทุเรียน มีพี่น้องเยอะแยะเมื่อกี้ก็มีคอมเมนต์สอบถามนะ น้ำซาวข้าวเอามารดได้ไหมฉีดได้ไหม ผมปลูกทุเรียนวันนี้วันแรกนะครับ ท่านที่สอบถามเข้ามาก็ถ้าได้ดูคลิปผมก็ เดี๋ยวผมจะมาลองให้เป็นระยะระยะ วันนี้วันนี้วันแรก สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้คลิปนี้มาพบกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมพา ท่านผู้ชมมาชม ทุเรียนที่ปลูกไปแล้ว หนึ่งเดือน นะครับ สำหรับตรงหน้าท่านผู้ชมตรงนี้เป็นทุเรียนพันธุ์ หมอนทองนะครับพันธุ์หมอนทอง ผมปลูกไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็อายุการปลูกไปก็หนึ่งเดือนกับสี่วัน ก็วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูความเจริญเติบโต การแตกยอดแตกใบนะครับ ก็มี พี่ๆ แล้วก็ท่านผู้ชมหลายท่านนะครับอยากเห็นว่าปลูกทุเรียนไปแล้ว มันเป็นอย่างไรกันบ้าง ช่วยอัปเดตให้ดูหน่อยวันนี้มาอัปเดตให้ดูเลยครับว่า ปลูกไปแล้ว ได้เดือนกับสี่วันก็เจริญงอกงามดีนะครับ เพราะนั้นก่อนที่เราจะปลูกทุเรียน ก็ควรจะหาพันธุ์ทุเรียนก่อน นะครับเราจะโดยนี้ก็ก็ ปัจจุบันนี้เขาก็นิยมปลูกพันธุ์หมอนทองกันเยอะ เพราะว่าใครจะปลูกขายหรือปลูกไว้กินก็ จะเน้นปลูกพันธุ์หมอนทองนะครับเพราะว่าตลาด ไม่ว่าตลาดต่างประเทศตลาดในเมืองไทยเราในบ้านเราก็นิยม บริโภคนิยมกินนิยมทานหมอนทองกันเยอะนะครับก็ ลองเสาะหาไปปลูกที่บ้านสักต้นสองต้น อันนี้ก็ปลูกอยู่ที่บ้านนะครับหนึ่งต้นนะครับ ฉะนั้นในส่วนของคลิปวิธีการปลูกอะไรต่างๆผมได้ทำไปแล้ว ลงไปในช่อง YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ลองไป ค้นหาได้นะครับ นะวิธีการเตรียมหลุมเตรียมดินวิธีปลูกนะผมได้ลงลงคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เพียงแต่จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตมาดูว่า มันงาม นะมันแตกบงแตกใบมันงามขนาดไหนยอดเยิด อะไรมันกำลังออกตัวเนี้ยนะกำลังแตกแตกใบใหม่แตกยอดใหม่ นะเราเป็นเจ้าของมาเราปลูกเรามาเห็นเราก็ชื่นใจโอ้ใบมันแตกแตกแล้ว ก็แสดงว่าเราเตรียมดินดีหลุมดี รากของ ทุเรียน กำลังเริ่มแตกออกไปเริ่มทำงานเริ่มดูดอาหาร ดูดสารอาหารปุ๋ย คอกปุ๋ยหมักอะไรต่างๆที่เราใส่ลงไปข้างล่างเนี่ยผสมดินปลูกไปเนี่ยมันก็ดูดขึ้นมาเป็นแร่ธาตุดูดขึ้นมาเป็นอาหารของมันมาหล่อเลี้ยงลำต้นใบกิ่งก้านสาขาเดี๋ยวมันก็เจริญเติบโต อ่ะความคาดหวังสำหรับคนปลูกทุเรียนแล้วก็มีความคาดหวังอยากให้มันโตอยากให้มันใหญ่อยากให้มีทุเรียนเป็นของตัวเองสักต้นหรือสองต้น เมื่อสี่สห้าปีผ่านไป ห้าหกปีหรือห้าหกปีผ่านไปเนี่ยมันออกลูกออกลูกออกหลานมาออกลูกมา เราก็สามารถที่จะไปเก็บนะมาเก็บมา กินมาผ่ามา อะไรเองเราอะนะครับนะเราจะเกิดความภูมิใจนะครับทุกวันนี้เรา ไปหาซื้อทุเรียนอย่างเช่นเราอยู่พื้นที่ไกลๆเนี่ยอยู่ อย่างทางบ้านผมนะอยู่เชียงใหม่เนี่ยก็หาซื้อทุเรียนแพงอยู่ นะครับก็กิโลสองสามร้อยอยู่นะครับแพงอยู่แพงอยู่ นะครับ ลูกใหญ่ๆก็เกือบกับเป็นพันนะครับลูกหนึ่ง อันนี้สำหรับต้นนี้ผมซื้อมาในราคาห้าร้อยบาท ต้นกล้าเนี่ยนะครับต้นกล้าเนี่ย ก็สูงตอนนั้นก็ประมาณสักหกสิบเซน ก็เอามาปลูก สำหรับต้นกล้านะครับ หลายท่านก็ว่าทำที่พรางแสงให้ไหม ทำหรือไม่ทำเราการจะพรางพรางหรือไม่พรางก็ ต้นกล้าทุเรียนส่วนใหญ่ที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็จะอยู่เรือนเรือนเพาะชำตลอด เรือนเพาะชำหลายเดือน นะก็มันก็จะคุ้นเคยในเรื่องของการพรางแสงให้มันอยู่แบบ ร่มรำไรอะนะถ้าเรามาปลูก ปลูกแล้วเจอแดดเพียวๆเปรี้ยงๆเลยเนี่ย มันอาจจะเฉาจะเหี่ยวใบเหลืองใบไหม้นะถึงขั้นตาย เพราะนั้นเราก็หาอะไรมาพรางแสงให้มันการพรางแสงก็พรางทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเวลาตอนบ่ายๆมาเนี่ย นะครับบ่ายๆมาเนี่ย แดดมันสาดมานี่มันก็จะพราง ให้ต้นต้นทุเรียน ของเราไม่ให้โดนแสงโดยตรงโดนแดดโดยตรง สำหรับผมเนี่ยผมก็ไปเอามุ้งลวดเก่านะมามัดติดกันเนี่ยเป็นที่พรางแสง นะคนอื่นอาจจะใช้สแลนหรือ ตับหญ้าคาตับฟางอะไรก็ได้ กาบมะพร้าวใบมะพร้าวทางมะพร้าวเอามาเป็นที่พรางแสงของมัน ก็ช่วย เรื่องของความร้อนให้มันอยู่แบบรำไรนิดนึง รอให้มันปรับสภาพนะปรับสภาพอะไรดี โดนแดดโดนฝนปรับสภาพตัวเองมันได้อยู่กับธรรมชาติอยู่กับ สภาพอากาศของพื้นที่นั้นๆที่เราไปปลูก ได้แล้วเราก็เอาที่พรางแสงออกนะครับอ้าวสำหรับวันนี้นะครับก็ คงจะเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับก็พาท่านผู้ชมมาดู มาดูทุเรียนที่ผมปลูกไว้ นะได้หนึ่งเดือนแล้วครับ เดี๋ยวในเดือนต่อไปใน คลิปต่อไปก็รอให้มันมีการพัฒนาการ เปลี่ยนแปลงไปกว่านี้ผมก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับเอาไว้เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดที่กำลังลังเลที่อยากจะปลูก ที่ลังเลนะจะปลูกไม่ปลูกดียังตัดสินใจไม่ได้ก็รีบตัดสินใจแล้วครับดูตัวอย่างผมนะครับปลูกต้นแรก ปลูกทุเรียนต้นแรกในชีวิตก็ปลูกมาแล้วครับตายเป็นตายครับพี่น้องสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ